หืม ใครกันเวลาป่านนี้
ไง เอทสึ เป็นยังไงบ้างเหรอตอนนี้ คงไม่ได้เถลไถลอยู่ใช่ไหม
ก็เปล่านะ ที่ผ่านมาเคยทำอะไรให้ผิดหวังหรือไง
ก็ดี ทำเป็นปากเก่งไป ถ้าเห็นว่าเหลวไหลเมื่อไหร่ ข้าจะเรียกเจ้ากลับทันที
ชิ แล้วที่ติดต่อมาเนี่ย ไม่มีอะไรจะพูดมากกว่านี้เลยหรือไง
งั้นจะเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะ เจ้าน่ะอ่อนแอ
หา หมายความว่าไงอะ
ฟังให้จบก่อนสิ ข้าจะบอกว่า ถึงเวลาที่เจ้าจะต้องได้รับจากต้นตระกูลของเราสักที เจ้าเองก็น่าจะศึกษามาบ้างแล้ว เจ้าต้องเริ่มทำสิ่งนั้นแล้ว ตอนนี้ และเวลานี้
ตอนนี้ บ้าหรือเปล่า กะทันหันแบบนี้ใครจะไปจัดการได้ทัน
ไม่มีเวลาแล้ว ข้าเองก็ติดต่อมาเร็วที่สุดแล้ว
อ่า เอาก็เอา ข้า เอทสึ อิเคดะ จะขอเรียกใช้เจ้า ด้วยพันธสัญญาแห่งโลหิตสีคราม Slay my soul น้ำอย่างนั้นเหรอ ผู้คน นายนั่น แปลกชะมัด สิ่งสำคัญ ความรู้เหรอ หรือว่าอิสระ แท้จริงแล้วคือทั้งหมดนั่นต่างหากล่ะ